ผ่านพ้นไปแล้วกับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปคครั้งที่ 29 โดยหนึ่งในผลลัพธ์ความสำเร็จของการประชุมครั้งนี้คือการรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG ที่เป็นหนึ่งในกลไกการขับเคลื่อนนโยบายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มุ่งเน้นการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการเติบโตทางเศรษฐกิจภายใต้เป้าหมายการดำเนินการร่วมกัน 4 ข้อ คือจัดการกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการก้าวไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์การส่งเสริมการค้าการลงทุนที่ยั่งยืนสอดรับกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์บริหารจัดการและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยนำนวัตกรรมมาใช้เพิ่มผลผลิตลดการใช้สารเคมีในภาคการเกษตรและการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนซึ่งเป้าหมายที่กล่าวมานั้นมีหลายหน่วยงานของไทยได้เริ่มขับเคลื่อนแล้วยกตัวอย่างเช่นโครงการพัฒนาดอยตุงของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่าจนทำให้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นจาก28%เป็น87%ตลอดระยะเวลา 30 ปีของโครงการซึ่งนางสาวนิชมนชัยชนะชูเชิดผู้จัดการโครงการจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเปิดเผยว่าทางโครงการได้ดำเนินการภายใต้แนวคิดการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือ Green Business มีการใช้พลังงานทางเลือกปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยังได้ต่อยอดโครงการเพื่อได้รับคาร์บอนเครดิตอีกด้วย
อย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการดำเนินงานของเรา ซึ่งจะอยู่ในคอนเซปต์ของ environmentally friendly activity นะคะ อันนี้เป็นการดำเนินธุรกิจนะคะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นของเราเนี่ยจะส่งเสริมการปลูกกาแฟและแมคคาเดเมีย ซึ่งปกติแมคคาเดเมียก็จะมีเปลือก เวลาที่เรากระเทาะเอาผลข้างในไปใช้เราก็จะเหลือเปลือก ซึ่งเราก็จะไม่นำไปทิ้ง แต่ว่าเราจะนำมาใช้เป็นพลังงานนะคะ ไบโอแมส ปรับแพ็กเกจต่างๆ ให้สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นกล่องผลิตภัณฑ์ของกาแฟดริปนะคะ ก็จะทำมาจากกระดาษที่รีไซเคิล 100%
ขณะที่ธนาคารกรุงเทพมองว่าในอนาคตบทบาทของเศรษฐกิจ BCG จะเป็นจุดขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศไทย โดยนายทวีลาภฤทธาภิรมย์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพกล่าวว่าที่ผ่านมาทางธนาคารได้มีการสนับสนุนแนวคิด BCG มาโดยตลอดทั้งการสนับสนุนด้านเงินทุนและการส่งเสริมผลักดันการรับรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจ BCG
ก็จะเห็นว่าบทบาทธนาคารในเรื่องของ sustainability การมีบทบาทในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ การเงินสีเขียว Green Finance ต่างๆ ธนาคารกรุงเทพเองก็มีบทบาทที่สำคัญในการช่วยผลักดัน และก็สนับสนุนผู้ประกอบการลูกค้าของธนาคาร ในการปรับตัวไปกับกระแสของเรื่อง climate change ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้ แล้วก็เราก็สนับสนุนธุรกิจไทยในการขยายเข้าไปทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง renewable energy พลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกต่างๆ ไม่เฉพาะในประเทศไทย แต่ก็ในเขตภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ
ยังคงต้องจับตากับการดำเนินการตามเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG ว่าจะมีผลสัมฤทธิ์มากน้อยเพียงใด ซึ่งการดำเนินงานตามเป้าหมายดังกล่าวสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs ของสหประชาชาติ ที่จะช่วยให้สามารถรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การลดความเหลื่อมล้ำ การผลิตและบริโภคที่ยั่งยืน รวมถึงการอนุรักษ์ความหลากหลายเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกด้วย รัชตะ สุขสุภชัย รายงาน